ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามทร.สุวรรณภูมิคว้ารางวัลแบบบ้านประหยัดพลังงานระดับภูมิภาคภาคกลาง
นางสาวดารุณี วันศรี นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาสถาปัตยกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ คว้ารางวัลที่ 3 รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมประกาศเกียรติคุณ จากการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพ ระดับภูมิภาคภาคกลาง ประเภทบ้านประหยัดพลังงาน พื้นที่ใช้สอยไม่เกิน 150 ตารางเมตร และได้สิทธิ์เป็นตัวแทนภาคกลาง เข้าร่วมประกวดในระดับประเทศ ทุนการศึกษา 100,000 บาท ประกาศผลเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ซึ่งผู้ชนะเลิศรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ของทุกประเภททุกภูมิภาค จะต้องเข้าร่วมค่ายยุวสถาปนิก ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อประกวดระดับประเทศต่อไป ธนชพร ปานเนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ รายงาน
นายธนวัฒน์มอง 4.2 หมื่นล้านบาทแค่เยียวยาไม่ครอบคลุมความเสียหายจากการล็อกดาวน์ 1-2 แสนล้านบาทแนะนำสิงหาคมจังหวะดีออกมาตรการกระตุ้นนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยถึงมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการล็อกดาวน์10 จังหวัดที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบเงิน 4.2 หมื่นล้านบาทว่าเป็นการชดเชยค่าจ้างเพิ่ม5กลุ่มอาชีพรวมถึงช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ2เดือนโดยมองว่ามาตรการที่ออกมาเป็นเพียงมาตรการเยียวยาเพื่อแบ่งเบาภาระกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการล็อกดาวน์แต่ไม่ได้ครอบคลุมถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการล็อกดาวน์ในครั้งนี้ซึ่งคาดว่าจะเสียหายประมาณ 1-2 แสนล้านบาทดังนั้นจึงเห็นว่ารัฐบาลยังจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมในช่วงหลังการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วหรือประมาณในช่วงเดือนสิงหาคมเพื่อกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศและจากการประเมินล่าสุดของทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหากรัฐบาลสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงพอคาดว่าเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 0 ถึง 2 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี